กลุ่มมังกรเทพเจ้าตอนที่ 10-12 ใครอยากอ่านก่อนใครนะครับ ไปอ่านได้นะครับที่เพจแปลไปอ่านไปนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ดูไบ สวัสดีครับ ชาวอาหรับนี่อัธยาศัยดีจังเลยนะครับเนี่ย เอ๋ ฉันคิดถึงเธอจริงๆเลย ท้องฟ้าที่ดูไบเป็นสีฟ้า อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้ นี่เป็นแค่การทักทายจากฉันเท่านั้น เธอต้องเคารพการทักทายของเราสิ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือการทักทายของเรา รุนแรงจังเลยนะ ชายคนนี้เป็นใครกัน ขอแห่งเจ้าชายราชวงศ์อาหรับถูกจับได้ว่าเขาขายของเถื่อนฮะฉันคิดว่าคุณผิดพลาดนะ เธอจะจับเขาอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเข้าใจผิดสิ เข้าเรื่องได้แล้ว เข้าใจแล้วตามฉันมาสิ นี่คือห้องพักชั่วคราวของพวกคุณหวังว่าพวกคุณจะชอบมันนะ นี่มันห้องพักสุดหรูในดูไบงั้นเหรอ นั่งลงก่อนสิ ฉันจะเตรียมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วล่ะนะ เฮ้ย นี่สบายกว่าเครื่องบินเยอะเลย นี่นาย ตามข้อมูลที่ฉันได้ไปตรวจสอบมา เครื่องตัดโพลิเมอร์ตั้งอยู่ในปราสาทอิส มียามเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง และนี่คืออินเจ้าของปราสาท เขาคือชายอ้วนดำที่ชอบปาร์ตี้เต้นรำ มีแค่สุภาพสตรีเท่านั้นที่จะได้รับเชิญให้ไปเข้าร่วมงานปาร์ตี้เต้นรำนี้ แล้วไง เธอจะต้องไปยั่วยวน เงียบมากแถมยังไม่มีรปภ.อีกด้วย ไม่ปกติแล้วแบบนี้ เราแต่งตัวแบบนี้มันจะได้ผลเหรอ เธอคนนี้ไม่เหมาะสมกับชุดนี้แบบสุดๆ ไม่เห็นจะบ่นเลย นายเงียบๆไปเถอะ หุบปากได้เลย คิดว่าฉันอยากใส่มากหรือไง ถ้าการแทรกซึมล้มเหลวภารกิจเราล้มเหลวแน่ นั่นสินะ ใช่แล้ว พวกนายสองคนได้ฟังฉันจริงๆไหมเนี่ย ขอโทษครับกัปตัน มันยังเช้าอยู่เลย <laughs> ดูนั่น กา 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 ยังไงลองดูก่อนเถอะนะ เจอแล้ว นี่คือเทคโนโลยีขั้นสูงสุด สิ่งนี้ไม่เลวเลย เอาล่ะ มาดูกันเลย นั่นมัน โอ้เวนเอ้ย เราผ่านเซ็นเซอร์อินฟราเรดนี่ไม่ได้แน่ ตรงนั้นคือกล้องจ่ายไฟ เพียงแค่ไปปิดมันตรงนั้น ตุ่ม ทำได้ดีเลย ยิงพลาดจากที่เล็งเอาไว้นิดหน่อยด้วย <laughs> ฮ่าแม่สาวดุจะไปไหนน่ะ ตามฉันมา เด็กๆ มากันเร็วจังเลยนะ มาสนุกกันเถอะ เข้าไปตรงๆแบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอ ระบบอินฟราเรดนั่นมันยากระดับ SS และสภาคองเกรสได้รับรองมาตรฐานนี้ ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ ดูเหมือนว่านายจะไม่เหมาะกับงานประเภทนี้สินะ ระวัง นี่มันอะไรกัน จุ๋ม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 บ้าเอ้ย ตุ่ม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  เปล่าประโยชน์ สิ่งนี้มีความสามารถของกะโหลกของชิงยู อาวุธธรรมดาโจมตีไม่ได้ผลหรอก ถ้าให้ฉันเดานี่คือกระดูกมือที่เคยขุดค้นพบก่อนหน้านี้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง มันเป็นเขาจริงๆ ชายที่ทำลายสุสานของเทพเจ้าสงคราม ประสานอินฮวงจุ้ยกักขังวิญญาณ เชิญ ฟิว เรียบร้อย อย่ามาโชว์ความสามารถแบบนี้สิยะ เป็นแบบนี้แล้วเธอยังจะต้องการเข้าไปในปราสาทนั้นอีกเหรอ กะโหลกของชินยูที่ถูกเจ้าเทียนกงขโมยไปนั่น ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้มันทำอะไรตามใจอีก ฉันจะหยุดพวกมันแล้วกะโหลกคืนมาให้ได้ วิชาฮวงจุยอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจ น่าสนใจ แบบนี้ต้องไม่ต้อนรับสักหน่อย สวัสดีท่าน พวกเขามาที่นี่เพื่อสกัดกั้นกะโหลกของเทพเจ้าสงคราม ฉันคิดว่าคุณคงจะสนใจมันด้วยเช่นกัน แน่นอนเจ้าชายคลา ต้องขอบคุณกระดูกมือนี่ ที่คุณเอามาให้ฉัน <laughs> แล้วก็จบตอนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ